สวัสดีครับ มาทำโปรเจกต์ Invest กันต่อนะครับ ไปเปิด Visual Studio สองพันสิบเจ็ด ขึ้นมาเลยครับ ไปที่ไฟล์แล้วก็ Open Project slash Solution นะครับ ไปเปิด Project Invest ขึ้นมา คราวที่แล้วเราใช้ Label ในการแสดงผลใช่ไหมครับ เวลาเรากด Search เห็นไหมครับ <coughs> แต่ว่าตัว Label เนี่ย มันไม่มี scroll นะครับ คือเราไม่สามารถจะสไลด์ไปให้ไปไปถึงปีที่ร้อยที่เราทำไว้ได้ มันก็สุดตรงไหนก็ตรงนั้นนะคราวนี้เราจะเปลี่ยนเป็น ให้มัน scroll ได้นะครับ โดยการใช้ TextBox เข้ามาช่วย ก็ไปที่ form นะครับ ดับเบิลคลิกที่ตรง form ในนี้ก็ได้ครับ Solution Explorer แล้วก็ลบตัวนี้ทิ้งเลยครับ L output คลิกไปที่ L output นะครับ แล้วก็กดปุ่ม delete หรือว่าคลิกขวาแล้วก็ delete ก็ได้ครับ แล้วก็ไปที่ tools box ไปเอา text box ออกมา นี่ครับ ลาก text box ออกมาวาง พอวางเสร็จอย่าลืมว่ามันจะขยายขนาดไม่ได้นะครับ ขยายลงข้างล่างไม่ได้ เห็นไหมครับ เราต้องไปที่ property ของ text box แล้วก็ไปเปลี่ยน <coughs> ผมขอกดเป็น category ก่อนนะครับ เราก็จะได้ดูในส่วนของ layout อยู่ในไหน ที่ fix size ไว้นี่นะครับอ๋อนี่ครับ multi line multi line ตรงนี้นะครับ ในส่วนของอยู่ในส่วนของ behavior multi line เนี่ย เราเปลี่ยนจาก false เป็น true นะครับ มันจะได้สามารถที่จะมีหลายบรรทัดได้นะครับ แล้วก็ตรงเราก็จะสามารถลากได้แล้วคราวนี้นะครับ ลากมันออกมาให้ <coughs> เต็มจอเลยนะครับ แล้วก็ไปตรง layout นี่ครับ anchor เนี่ยแล้วก็ตรึงไว้ทุกด้านเลย top left นะครับ ข้างบนทางซ้ายทางขวาและข้างล่างด้วย มันจะได้ยืดตามตัวนี้ นี่เรียบร้อย พอได้แล้วเนี่ย เราลองรันดูนะครับ start อาจจะ error เพราะว่าเราคำสั่งเราเนี่ยเดี๋ยวมาคลิกดูตรง error นะครับ เห็นไหมครับ ตรงเราให้ l output text ซึ่งมันไม่มีนะครับ เราก็กลับไปหน้าฟอร์มนะครับ เปลี่ยนตัวนี้ ตัว text box เนี่ย เปลี่ยนชื่อ text box ก่อนให้เป็น นี่ครับ ตรง name มัน ผมเปลี่ยนเป็นชื่อ tb นะครับ แล้วก็ output แล้วกันนะครับ ย่อมาจาก text box output พอได้แล้วเราก็กลับไปที่โค้ดเราตรงฟอร์มหนึ่งนะครับ เปลี่ยนจาก L output เห็นไหมครับ เป็น tb output นะมันก็จะไม่ error ละ start นะครับ กด search เห็นไหมครับ มาละแต่พอมาแล้วเนี่ย มันก็ยัง scroll ไม่ได้อยู่ดีนะครับ เราต้องไป enable scroll ก่อนนะครับ ปิด แล้วก็กลับไปที่ตัว form design คลิกไปที่ TextBox นะครับ มาดูตรง property เนี่ย หาที่เขียนว่า scroll bar เห็นไหมครับนะเลื่อนจะเป็น horizontal หรือว่าจะเป็น vertical นะครับ ด้านนี้ เอา both เลยแล้วกันนะครับ ทั้งคู่เลย แล้วก็รันใหม่นะครับ start ลอง search ดู เห็นไหมครับ คราวนี้เราก็สามารถที่จะ scroll ได้ละง่ายไหมครับ แค่นี้เองนะครับ วิธีการใช้ TextBox เข้ามาช่วยอลองย่อดูนะครับ พอย่อปุ๊บ ตอนนี้เห็นแค่ปี สามสิบสาม ก็จะ scroll ได้ละเทคนิคนี้ก็เอาไปใช้งานได้นะครับ ใครที่อยากได้ scroll scroll bar ก็ทำแบบนี้ได้
ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท itec software ดอท co ดอท th หรือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช itec software th หรือเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software ก็ได้